ยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตครับ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สายการบินต่างประเทศเดินทางเข้าภูเก็ตแล้วกว่า 200 เที่ยวบินครับจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 28,000 คนคาดว่าเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 6 ล้านบาทครับ นางสาวนันทาสิริรณสิริผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตกล่าวถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวของภูเก็ตระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ว่าในห้วงเวลาดังกล่าวมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ77%ต่อคืน พักเฉลี่ย 3.06 คืน และมีจำนวนผู้เยี่ยมเยือน 28,750 คนต่อครั้งครับ
ขณะที่จำนวนเที่ยวบินขาเข้าและจำนวนผู้โดยสารขาเข้าผ่านท่าอากาศยานภูเก็ต ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 พบว่ามีจำนวนเที่ยวบินระหว่างประเทศ 200 เที่ยวบิน หรือเฉลี่ยประมาณ 50 ที่เที่ยวบินต่อวันค่ะ ผู้โดยสารขาเข้าจำนวน 43,075 คน หรือประมาณ 17,669 คนต่อวันค่ะ รวม 38 สายการบิน ส่วนจำนวนเที่ยวบินภายในประเทศมีจำนวน 247 เที่ยวบิน 61 เที่ยวบินต่อวันค่ะ โดยผู้โดยสารขาเข้าจำนวน 36,047 คน หรือประมาณ 9,012 คนต่อวัน รวม 6 สายการบินค่ะ
นอกจากนี้สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกและสายการบิน BH Air ซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์ได้นำนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ 300 คนเดินทางมายังขออภัยครับเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งททท.คาดว่าทำให้มีเม็ดเงินสะพัดเฉลี่ยประมาณ 6,686 ล้านบาทโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ